สวัสดีครับกลับมาพบกับอันอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับวันนี้อันจะมารีวิวคันนี้กันนะครับตัวนี้รถเพิ่งมาเลยนะครับ XLT Cab นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่799,000 บาทนะครับตัวนี้เรามีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับถ้าเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 844,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า XLT ตัว Next Gen นะครับแตกต่างยังไงจากตัวเก่าบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับที่เรามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ของทาง Ford เรานะครับมาพร้อมกับเส้นขนานคู่ตัวนี้นะครับเป็นแบบโครเมียมตามสไตล์ของตัว XLT นะครับด้านล่างก็จะเป็นแผงตะแกรงนะครับเป็นแบบรังผึ้งนะครับแล้วก็มาในส่วนของไฟนะครับโคมไฟหน้าของเราเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบตัว C นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ เป็นแบบตัว C นี้นะครับเดิมๆมาจากโรงงานให้เลยนะครับพร้อมกับโคมตัวนี้เป็น Multi Reflector นะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเพิ่มเติมในส่วนของครอบไฟหน้านะครับไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้เราก็จะมีห่วงลากจูงด้วยนะครับเผื่อลูกค้าไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับฝากระโปรงก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้นะครับมีการออกแบบมานะครับโดยวิศวกรของทาง Ford นะครับก็จะทำให้ช่วยในเรื่องของ พลศาสตร์อากาศนะครับตัวนี้นะครับก็ตัวเส้นต่างๆเนี่ยก็จะมีผลนะครับในเรื่องของทิศทางลมนะครับลมเข้าแล้วก็จะออกไปที่ด้านข้างได้นะครับก็มีผลต่อการใช้งานของตัวรถนะครับทำให้สมรรถนะของเราดีขึ้นจากเดิมนะครับในส่วนของด้านข้างของตัวรถแก้มด้านข้างของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อแบบขนาด3นิ้วนะครับเดิมๆติดมาจากโรงงานเป็นแบบนี้ให้ทุกคันเลยนะครับมาพร้อมกับตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับเดิมๆนะครับขอบ17นิ้วนะครับตัวนี้มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับซีรีส์ของตัวยางนี้นะครับสเปคยางจะอยู่ที่นะครับ255/70 R17 นะครับ ในส่วนด้านข้างก็จะบอกเครื่องยนต์ของเรานะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับหรือ single turbo นะครับแล้วก็ด้านข้างก็ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสีเงินนะครับส่วนกระจกมองข้างของเราเป็นดีไซน์ใหม่นะครับสีของกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างเช่นคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นแบบสีบรอนซ์เงินให้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แล้วก็สามารถพับแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับเลนแบบไฟฟ้าด้วยและที่สำคัญนะครับ XLT ตัวใหม่นะครับเรากดล็อกรถนะครับ กระจกมองข้างก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติด้วยนะครับ มาจุดต่อมาต่อนะครับ ในส่วนของเบ้ามือจับของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะครับ ตัวปุ่ม Smart Keyless นะครับ ตัวนี้มีการใช้งานยังไงนะครับ ที่แตกต่างจากตัวเก่าตัวเก่ายังไม่มีให้นะครับ ตัวใหม่นะครับ เวลาเราจะล็อกรถนะครับ เรากดที่ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ รถก็จะล็อกให้ หรือคลายล็อกรถนะครับ เรากดที่ตัวนี้ก็จะคลายล็อกรถ โดยที่เราไม่ต้องหยิบกุญแจออกจากกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าใส่ของของเราเลยนะครับ เพราะว่าตัวกุญแจของเขาตอนนี้ก็เป็น immobilizer แล้วนะครับ ที่ปรับเปลี่ยนจากตัวเก่านะครับ ที่เป็นตัวกุญแจแล้วต้องเสียบไขสตาร์ทนะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม push start ให้เพียงใช้แค่ปลายนิ้วนะครับ ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับชายบันไดตัวนี้นะครับออกแบบใหม่นะครับเป็นแบบสีดำล้วนนะครับ ก็ในส่วนของ พื้นหน้าสัมผัสนะครับก็จะดูใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับเพื่อรองรับนะครับ เวลาเราเหยียบนะครับก็จะกระชับแล้วก็ป้องกันการลื่นได้ดีกว่าตัวเก่านะครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับชนิดน้ำมันก็ยังเป็นชนิดดีเซลอยู่เหมือนเดิมนะครับสามารถเติมดีเซลได้ทุกประเภทเลยไม่ว่าดีเซลธรรมดา B7 นะครับแล้วก็ดีเซลตัวพรีเมียมนะครับขอบกระบะ liner ตัวนี้เดิมๆมาให้จากโรงงานนะครับก็มีไว้เพื่อป้องกัน safety นะครับเผื่อว่าลูกค้าวางของพาดของนะครับก็จะเพื่อป้องกันริ้วรอย แล้วก็มีนะครับช่องนะครับที่เป็นรูน็อตเป็นรูปน็อตนะครับเพื่อรองรับนะครับอนาคตลูกค้าจะยึดเจาะนะครับใส่สำหรับ roll bar เหล็กนะครับก็ไม่ต้องเจาะกับตัวรถนะครับสามารถใส่ไปใน รูน็อตที่ทางฟอร์ดเราทำมาให้นะครับไม่ต้องเจาะกับตัวรถด้วยนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้ายของเราตัวนี้เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ด้านท้ายของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีบันไดเหยียบด้านข้างด้วยนะครับเผื่อลูกค้าเปิดด้านท้ายอยู่นะครับและต้องการหยิบของภายในตัวรถก็สามารถเหยียบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเราต้องเหยียบจากตัวล้อรถนะครับ ซึ่งก็จะสูงนะครับก็ทำให้เหยียบลำบากตัวนี้นะครับท่านผู้หญิงผู้ชายก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับกันชนท้ายนะครับเป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ XLT ตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงานนะครับแต่เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้ แต่ทาง Ford ทดแทนโดยการที่มีกล้องมองหลังมาให้นะครับเชื่อมต่อกับที่หน้าจอนะครับ เวลาเราถอยหลังนะครับ ภาพนะครับก็จะแสดงให้ที่หน้าจอขนาด 10 นิ้วภายในตัวรถตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นเด็กนะครับเป็นลูกหลานเรานะครับเผื่อมีใครอยู่หลังรถเนี่ยนะครับหรือสิ่งของต่างๆ เราก็จะเห็นทัศนวิสัยเวลาเราถอยนะครับ ตัวนี้ก็กันชนท้ายดีไซน์ใหม่นะครับก้าวขึ้นเหยียบได้สบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตัวนี้ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่อยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างต่อมาเนี่ยครับ ก็ตัวนี้ XLT ตัวนี้คันนี้เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างของเรา Ford ที่เราปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของโช้คนะครับของเราเป็นโช้ค ออกแบบมาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโช้คที่อยู่นอกแชสซิสนะครับ ก็จะทำให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ มีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวกระบะแคปของเราดินะครับ นี่ครับภายในของห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังก่อนด้านหลังยังเหมือนเดิมอยู่นะครับก็จะมีช่องเก็บของ1ช่องช่องเก็บแม่แรง1ช่องนะครับมาดูในส่วนด้านหน้านะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับหน้าจอเรือนไมล์ของเราก็เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับมาพร้อมกับในส่วนของหน้าจอกลางนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ซึ่งเมื่อก่อนนะครับเราต้องเสียบสายชาร์จแท้นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้มีแท่นชาร์จให้ด้วยนะครับเป็นแบบไร้สายด้วยก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเวลาการชาร์จแบตว่าเราไม่มีสายชาร์จนะครับแค่โทรศัพท์เรารองรับนะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบตไม่ว่าจะเป็น Type C นะครับ Type A นะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ของที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับ ของเราก็ยังมีที่ปัดน้ำฝนออโต้แล้วก็ไฟหน้าออโต้ให้นะครับส่วนหัวเกียร์ของเรานะครับตัวนี้ก็เป็นหัวเกียร์แบบรูปแบบใหม่นะครับการเข้างานการใช้งานนะครับการเข้าเกียร์นะครับเข้างานใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับสะดวกสบายมากขึ้นรวมถึงนะครับที่เปิดประตูตัวนี้นะครับที่เป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ซึ่งตัวเก่าลูกค้าบอกว่าเคยเจอปัญหาที่ใช้งานไปอาจจะหักหรืออะไรตัวนี้นะครับก็รองรับนะครับตัวนี้หักยากมากๆเลยแล้วก็เปิดประตูได้ง่ายมากๆด้วยนะครับเรียกว่าลบจุดบกพร่องสำหรับตัวเก่านะครับไปพอสมควรเลยนะครับที่ลูกค้าเคย request มานะครับทาง Ford เราใส่ใจนะครับปรับปรุงแก้ไขนะครับจนออกมาเป็นเจ้า XLT นะครับ ตัว Next Gen ตัวใหม่นี้นะครับราคาของคันนี้นะครับอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าสนใจอยากได้กระบะแคปนะครับที่เทคโนโลยีถือว่าดีที่สุดในท้องตลาดนะครับทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอาจจะทำให้เรื่องการออกรถเป็นเรื่องง่ายที่สุดสำหรับลูกค้านะครับหรือถ้าลูกค้าอยากได้ตัวแคปนะครับตัวนี้ก็มีเกียร์ออโต้ด้วยขับขี่สบายนะครับบรรทุกได้เยอะนะครับสำหรับคลิปนี้อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับสวัสดีครับ